สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง RAM NMT นะครับ เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับวันนี้ ด่านพิกกี้นะ มันคือหมูอะไร เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสิ มันให้ทำอะไร ให้ทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยหมูไล่คนว่ะน้องๆ จะหนีไปจากที่นี่นะ เฮ้ยอุ้ย มีคนตายนะทุกคน มันไล่คนอยู่นะทุกคน ต้องหาไม้มาต่อไปฝั่งนู้น โอเค นี่นี่ทางไป เราต้องหาของนะ โอ้ นี่มันหมูป้า ป้าหมู กุญแจ อ้าว ตายเลย เมื่อกี้มันเป็นคนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เป็นคนเล่นนะ เราต้องเอาชีวิตรอดจากเจ้าหมูพิกกี้บอท คนเล่นมีทั้งหมดสี่คนนะครับ ไอ้ชื่อคล้ายๆผมเลยว่ะ รามบูหนึ่งสองสามกับรามซิงซ่าหนึ่ง เลือกด่านนะทุกคน เขาด่านอะไรดีอะเฮ้ยไม่เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้มันให้เลือกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ลองกดดูนะ มาแล้วนะ You better be ready มิสเตอร์ P I'm coming for you มันจะมา มันกำลังมานะ มันกำลังมาหาเรา เราต้องหาทางเอาชีวิตรอดให้ได้ ประตูล็อกอยู่ เราต้องหากุญแจ เพื่อนยืนทำอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย ไปไม่ได้ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อหาลูกดอกมาปาเป้านะทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเห็นอะไรบางอย่างเลย ผมจะคานทำไมวะเนี่ย กุญแจ ได้กุญแจแล้ว เปิดที่ไหนได้ เปิดได้ปะ ไม่ใช่ห้องนี้ ประตูนี้หรือเปล่า ไหนดูสิ ไม่ใช่ประตูนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นปีศาจ มันไล่เพื่อนเราอยู่ เราต้องหา เฮ้ยกุญแจอีกแล้ว ไม่ใช่นะทุกคน เดี๋ยวเราวิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่เปล่า เฮ้ยมาแล้วหนีหนีหนี โอ้ยติดติดติดสวยแล้วทุกคนวิ่งเร็ว กุญแจสีส้ม กุญแจสีส้มมาไปเปิดที่ไหนได้ แล้วผมจะเดินติดทำไมวะเนี่ย อันนี้ต้องหาค้อนกับที่ซ่อม เฮ้ยมันมันไล่ตามเพื่อนๆอยู่นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนหน่อย มีอะไรอยู่ที่นั่น กุญแจสีส้มเหรอ นี่ไงกุญแจสีส้ม โห ถ้าเราปล่อยออกมาเราก็ต้องเจอสองตัว เพื่อกุญแจสีขาว เอาไงดีทุกคน ผมเปิดประตูไปเลยนะ ไม่กล้าวะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆคลานเข้าไปหยิบนะ ระวังนะเดินไปหามัน นี่กุญแจสีเทา ต้องหาค้อนมางัดตอก อันนี้อะไร หาที่ซ่อม ค้อนมีไหมค้อน ต้องหาค้อน หนีเร็ว หนีเร็ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ใครวะเนี่ย โห เพื่อน เพื่อน ข้ามไปไม่ได้ คนเต็มเลยนะ ช่วย ต้องช่วยกันนะ แต่ว่ายังเอาชีวิตรอดไม่ได้ ปืนฉีดน้ำ อุ้ย อ๋อ หยุด หยุดมันได้ ยี่สิบวิ ที่นี่คืออะไร กุญแจสีแดงเหรอ นั่งไม่ได้นะทุกคน ไปดีกว่า เฮ้ย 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 ไอ้นี่ไงที่เราปล่อยออกมา เหมือนเราจะไม่รอดนะทุกคน ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เราซิกแซกเก่ง มันมาแล้วเพื่อน ห้องมีอะไรไหม ห้องน้ำ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย กุญแจฟ้า อ้าว ไม่เก็บไม่ได้ กุญแจฟ้าเหรอ อันนี้ทำอะไร เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย อ๋อ นั่นไง เขาออกไปได้ไหม ไม่ได้ อีกสี่นาทีหมดเวลานะทุกคน เราต้องรีบๆหาทางจบเกมนี้ให้ได้ แต่เพื่อนเราเก่งว่ะ เราได้แต่วิ่งนะ เฮ้ย เปิดประตูได้แล้ว อ้าว อะไรอะ ฮะ ตายเหรอ ตายได้ไงวะ เออ งงไปนะทุกคน ลองเล่นอีกรอบดีกว่า ไป เรากลายเป็นผีนะทุกคน เราไม่เล่นอีกรอบ แต่เราดูว่าเพื่อนๆ ดูเพื่อนๆเราจะผ่านไปได้ไหม เฮ้ย เมื่อกี้ผมตายได้ไงวะ ผมงงมากเลย ผมเข้ามาที่นี่ ผีทำอะไรได้บ้าง กุญแจเขียว สวัสดีลุง เรามาดูนะว่าเพื่อนๆเราจะผ่านด่านนี้ได้หรือเปล่านะ โดนไล่อยู่ อันนี้ผมจะเดินไปดูตรง ที่มันมีกุญแจสีม่วงตั้งอยู่อะ เพื่อนน่าจะออกไปได้แล้วมั้ง ไอ้ตรงโต๊ะอะ ตรงหน้าเวทีอะ นี่ไงเจอแล้ว เพื่อนน่าจะเอาออกไปได้แล้วมั้ง เอายังวะ กุญแจม่วงมันน่าจะเป็นทางออกปะ แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ย หรือว่าทุกคนตายหมดแล้ว โอ้ไม่นะ นี่ไงวิ่งอยู่ จะหมดเวลาแล้วเพื่อน เอ้า จบเลยทุกคนตายหมด เกมโอเวอร์นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมมาลองเล่นให้ดูนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ เออ พูดคุยกันได้นะทุกคน ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า